ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่หูทุกคน
สวัสดีครับ
มื้อนี้ผมสิพามากินมาม่าเกาหลี เห็นเขาว่าเด็ดเด้
มา
มันบ่เผ็ดปานนั้นดอกหวา
<laughs> แม่นบ่ค่อยว่า
ห่วย บ่ว่ากะสร้างเด้
<laughs> หาเรื่องแล้วมื้อนี้
เฮ้ยเขาสายเผ็ดอยู่แล้ว
ครับลุยครับ
มา บ่ต้องเว้าหยังหลายดอกมื้อนี้
ใส่ไปก่อน
แรงๆบรรยากาศดีๆ
ใส่เลยครับ สาหร่ายครับสาหร่าย เดี๋ยวเก็บให้เพิ่นแหน่เดี๋ยวเพิ่น สิว่าเรา ใส่อีกครับ เออ นี่ อันนี้จัดให้หยังนี่ตาม FC บ่นี่
ตาม FC ครับผมมื้อนี้ FC ขอมาบอกกินมาม่าเผ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่าเอา ไปทางเพิ่น
อันนี้อ๋อ มาครับ
คับปิ้งคับปิ้ง กากไก่
ครับ ลุยครับลุย
เอามนุษย์มนุษย์
ยังกับมนุษย์อ่ะ
คนจน
อ๋อ
เออ สีเป็นตาแซ่บดีวะ
เรื่องแล้วครับ มาเด้อ
กินออกเลยวะ
บาทนี้
กินคือแห้งแต่วะ เฮ้ยมาจะกินซื้อแหละ ไม่ได้กิน
อันนี้ยังนี่ FC คอมาบ่นี่
FC ขอมา
FC หาเรื่องบ่ครับ
จัดมาม่าเกาหลีให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า นี่เผ็ดซ้ำพริกบ้านเฮาอยู่บ่ บ่ทันตาย
ลุยบัดนี้
เอา
ซัด ซัด
ซุยรถ
ซุยบัดนี้ซุย
เอา ลองมึงดู
เดี๋ยวลองมึงก่อน ใส่คำใหญ่ๆเบิ่งกันนะ
เอาเบิ่ง <coughs> เป็นไง เป็นไงที่เหลือจอดวะ เข้าท่า เอา เบิ่ง คำใหญ่ๆเลย โอ้
เดี๋ยว บัด บัดคนอื่นกินมันคือเผ็ดเป็นแต่เผ็ดครับแก
จักว่ะ
พอกินดีมันก็บ่ปานใดนะ
เผ็ดนะ ยังได้อีกยังได้อีก อื้อ หือ
ข้อยรู้แล้ว มันเผ็ดนำหลัง มันเผ็ดนำหลัง <laughs> เออข้อยเริ่มเชื่อแล้วแหละว่ามันเผ็ด มันเผ็ดนำหลังครับพี่น้อง ใส่เข้าไปมันก็บ่ทันเผ็ดดอกครับ
อาการฮ้อนซื่อ
เบิ่งนี่เบิ่งเบิ่ง
เอา
เบิดบ่เบิด <laughs> เบิดบ่เบิดมื้อนี้
เอา ซุยเลย เอ้ย จมูกคือแดง จมูกคือแดง
แดงแล้ว มันเป็นธรรมชาติ
มาเลยครับคำใหญ่ๆเลย แบกหลังมา เอ้ย
เผ็ดครับ
อืม
แซ่บอยู่ โอ้ ครับ เห็นว่าอยากเผ็ดครับ แนะนำครับ แตงกวาครับเอามานำครับไปกินเนี่ย
เอา เข็มขัดสั้นบ่น่ะ ขาดบ่ถึงอ่ะ เอา <laughs> เอาซั่นนะเอาไปโลดซั่นนะ ซุย <coughs> อืม อืม อืม
อาการออกแล้วครับ
อืม
บัดนี้ วันนี้จวดพาซุยบ่มาครับ ผมนุน้อยพาซุยเลยมาแทนครับมื้อนี้ โอ้ยบักจวดเอ้ย เพชรกูแล้วบัดนี้
มื้อนี้จวดพาซุยติดภารกิจครับ มาบ่ได้
เออ <laughs> เผ็ด
เป็นจั่งใด
<laughs> เผ็ดอยู่เลยพี่น้อง
สบาย
บ่แม่นบ่เผ็ดเด่น
อืม
ตัดเข้าไปคำแรกมันคือจัง สบาย
อืม
คำสองคำสามนี่ติ
อ่าไม่ธรรมดา
โอ้ สัตว์เจ้าสัตว์ ข่อยเบ็ด
โอ้ยนี่ ตัวน้ำไว้แท้ ก็ทีมเวิร์กจังสิวะ
เบิ่งหน้าแล้วครับพี่น้อง
อือ อืม
เผ็ด โอ้ย เหงื่อก็ไหลไปนี่
คุยเลย อืม
เอา
อืม
ยาวไอ้ยาวตุย
มันมือว่ะ
เออ
มันเลื่อน อืม
เบิ่งครับ บังสุดท้าย อยากมีพริกมากินกับเด้
เอาอีกหรือเปล่า
บอกเล่นซื่อ เออ
เอาวะ
คักแน่ ตาย
สูตรนี้อย่าบอกใครนะ
อย่าหาเห็ดอีกเด้อเนี่ย
อย่าหาทำเลย
แบบนี้
โอ้ยบ่เปลี่ยนลายดอกพี่น้องแล้วบอกไปเรียนไปสิแหละลองซื้อมากินเบิ่ง
ลองเบิ่งดิพอ
มาม่าเผ็ดญี่ปุ่น
เออ มาม่าเกาหลีพะนะวะ
อืม
โอ้เผ็ด เผ็ดจนซ้อนหลุด
เหี่ยแตกเหี่ยแตกเลยว่ะ สุดยอด
สุดยอดครับ
ของเขาดีอีหลี
มื้อนี้
ให้แน่อยู่ครับผู้ใดบ่ทันได้ลองก็ลองมาเบิ่ง
แม่นผู้ใดอยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใด
เขาท่าเขาท่า
รสหยัง
เขาท่าอยู่พี่น้อง
รสหยังล่ะ
ฮะ
ลองเลย ว่าติสิ ฮะ
สองเมืองหั่นนั้นมันมีอัน
อ๋อ
บักน้อยๆคาบไปบ่ได้ว่าหั่นน่ะ
มันมาบอกรสชาติว่ะ
เป็นไง
โอ้
อิ่มไป
อิ่ม อิ่มอิ่มแฮง
ฮะ
เผ็ด
คันอิ่มแล้วเดี๋ยวจะได้โตนห่านเวทีแล้วเด้อบัดนี้ครับ ใครเนี่ยอยู่
แซ่บอยู่ครับ
เอาละ
ครับมื้อนี้
ได้เวลาอันควรนะครับผมมื้อนี้ก็ขอจบคลิป
เฮ็ดภารกิจสำเร็จแล้วครับ เบิดกับหม่อง
เกี่ยงตับอยู่ใครอยู่
เบิ่งลักษณะด้วยครับ เผ็ดแฮง โอ้
เอาได้เวลาสมมาพอควร
ครับได้เวลา
ครับผม ผม Jacky พาซุย
ครับผมหนูน้อยพาซุยครับมื้อนี้
ครับผม ได้เวลาอันควรอันจบคลิปขอตนหันเวทีแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
พฤติกรรมวาจาใดบ่ดีที่เฮ็ดผิดพลาดไปพวกผมก็ขอโทษขออภัยไว้ในเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Jacky พาซุยในเด้อครับเพื่อ
ครับผมทีมงานพาซุยเฮาเดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาครับผม
ครับผมไปซุยสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ